สวัสดีครับ ผมสุพลแก้วกสิกรรมผู้นำสูงสุดเครือข่ายธุรกิจออนไลน์ทีมโปรนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ธุรกิจ Fast three Cycle ครับ ผมเชื่อว่าการที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามาดูวิดีโอผมในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะครับมันอาจเกิดขึ้นก็เพราะว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตใช่ไหมครับอย่างเช่นท่านกำลังมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มสร้างรายได้เสริมหรือไม่ก็ท่านกำท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาวิธีการที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับท่านในเวลาที่รวดเร็วใช่ไหมครับ ถ้าใช่ผมอยากบอกว่าท่านมาถูกที่ถูกทางและก็ถูกเวลานะครับผมอยากให้ท่านตั้งใจดูวิดีโอต่อไปนี้ให้ดีนะครับผมเชื่อว่าท่านจะได้รับคำตอบที่ท่านกำลังมองหาหรืออาตามหามาตลอดชีวิตก็ได้ครับว่าแล้วไปดูกันเลยครับ โอกาสครั้งยิ่งใหญ่ Fast three Cycle หก กระดานกับรายได้ ห้าสิบห้าล้านแปดแสนบาท สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดในโลก นี่เป็นครั้งแรกในโลกที่มีบริษัทนำระบบกระดานหมุนเวียนถึง หก กระดาน มาใช้เป็นโปรแกรมแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับสมาชิก Fully Automated System Revolving Matrix six Boss Pay Plan เป็นบริษัทแรกที่จ่ายผลตอบแทนมากที่สุด เร็วและง่ายที่สุด รวม หก กระดาน ห้าสิบห้าล้านแปดแสนบาท โดยใช้เงินลงทุนเพียงครั้งเดียว ไม่มีการรักษายอด มาดูกันว่า Fast three Cycle จ่ายยังไง รายได้ ห้าสิบห้าล้านแปดแสนบาท ถูกแบ่งจ่ายให้สมาชิกใน หก กระดานดังนี้ กระดานที่ หนึ่ง ชื่อ Fast One Board จ่าย แปดร้อย เหรียญ กระดานที่ สอง ชื่อ Fast Two Board จ่าย สามพันสองร้อย เหรียญ กระดานที่ สาม ชื่อ Fast Three Board จ่าย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เหรียญ กระดานที่ สี่ ชื่อ Gold One Board จ่าย ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เหรียญ กระดานที่ ห้า ชื่อ Gold Two Board จ่าย สองแสนสี่พันแปดร้อย เหรียญ กระดานที่ หก ชื่อ Gold Three Board จ่าย หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เหรียญ รวม หก กระดาน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น เหรียญ หรือประมาณ ห้าสิบห้าล้านแปดแสนบาท ยังไม่พอแค่นี้ เมื่อคุณหลุดจากกระดานที่ หก ไปเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับสิทธิ์ในการวนรับรายได้ในกระดานที่ หก อีก ไม่รู้จบ นั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับรายได้ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เหรียญ ครั้งแล้วครั้งเล่า เท่าที่คุณต้องการ จะได้รับรายได้ยังไงนะเหรอ ง่ายๆ หลังจากที่คุณสมัครเข้ามา เพียงคุณแนะนำสมาชิกใหม่ติดตัวอย่างน้อยสองคน ถือว่าครบคุณสมบัติ รอคิวรับ แปดร้อย เหรียญในกระดานแรก และคุณจะหลุดไปอยู่ในกระดานที่สอง ตั้งแต่กระดานที่สองถึงหกก็เช่นกัน เพียงคุณช่วยให้สมาชิกสองคนที่คุณแนะนำมา หลุดไปอยู่ในกระดานเดียวกับคุณ ถือว่าครบคุณสมบัติที่คุณจะสามารถได้รับรายได้ในกระดานนั้นๆ เหลือเพียงรอให้ถึงรอบของคุณเท่านั้น มาก่อนรับก่อน มาหลังรับทีหลัง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างกระดานที่หนึ่งที่มีชื่อว่า Fast One Board ในกระดานนี้จ่ายสูงสุดที่ แปดร้อย เหรียญ เมื่อคุณสามารถแนะนำสมาชิกใหม่ติดตัว สอง คนได้แล้ว คุณจะสามารถมาอยู่จุดสูงสุดของกระดานได้ คุณจะสังเกตเห็นช่องว่างด้านล่าง แปด ช่อง เมื่อมีคนใหม่สมัครเข้ามา ไม่ว่าใครแนะนำเข้ามา คุณจะได้รับรายได้ในแต่ละจุดแตกต่างกันดังนี้ จุดที่หนึ่งและจุดที่สอง คุณจะได้รับรายได้จุดละ สองร้อยห้าสิบ เหรียญเมื่อมีคนใหม่มาต่อจุดที่สามถึงจุดที่แปด คุณจะได้รับจุดละ ห้าสิบ เหรียญเมื่อมีคนใหม่สมัครเข้ามา ดังนี้ รวมทั้งหมด แปดร้อย เหรียญ เมื่อคุณได้รับรายได้จนครบแล้ว กระดานจะแตกออก คุณจะหลุดไปอยู่ในกระดานที่สองต่อไปกระดานที่สองจ่ายสูงสุดที่ สามพันสองร้อย เหรียญ ในแต่ละจุดบริษัทจ่ายให้คุณแตกต่างกัน มากกว่ากระดานแรก อย่างเช่นจุดที่หนึ่งและสอง คุณจะได้รับ หนึ่งพัน เหรียญเมื่อมีคนใหม่สมัครเข้ามาต่อ จุดที่สามถึงแปด คุณจะได้รับจุดละ สองร้อย เหรียญเมื่อมีคนใหม่สมัครเข้ามา ไม่ว่าใครแนะนำมารวมทั้งหมด สามพันสองร้อย เหรียญ เมื่อกระดานเต็ม คุณจะหลุดออกไปอยู่ในกระดานถัดไป นั่นก็คือกระดานที่สาม ซึ่งจ่ายสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เหรียญ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จ่ายจุดละ สี่พัน เหรียญ จุดที่สาม ถึงจุดที่แปด จ่ายจุดละ แปดร้อย เหรียญ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากกระดานก่อนหน้านี้มากพอสมควร เมื่อคุณได้รับจนครบในกระดานที่สาม คุณจะหลุดไปอยู่ในกระดานที่สี่ต่อไป ในกระดานที่สี่ มีชื่อว่า Gold One Board จ่ายสูงสุดที่ ห้าหมื่นสองพัน เหรียญ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จ่ายจุดละ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ จุดที่สาม ถึงจุดที่แปด จ่ายจุดละ สามพันสองร้อย เหรียญ เมื่อคุณได้รับจนครบแล้ว คุณจะถูกย้ายไปอยู่ในกระดานที่ห้าต่อไป ในกระดานที่ห้า จ่ายสูงสุด สองแสนสี่หมื่นแปดร้อย เหรียญ ในตำแหน่งที่หนึ่งและสอง จ่ายจุดละ หกหมื่นสี่พัน เหรียญตั้งแต่จุดที่สามถึงจุดที่แปด จ่ายจุดละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เหรียญ เมื่อคุณได้รับจนครบในกระดานที่ห้าแล้ว คุณจะถูกย้ายไปอยู่ในกระดานที่หกต่อไป ในกระดานที่หก จ่ายสูงสุดที่ หนึ่งล้านห้ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เหรียญ จุดที่หนึ่งและจุดที่สองจ่าย สองแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญ จุดที่สามถึงจุดที่แปดจ่ายจุดละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย เหรียญ เมื่อคุณได้รับจนครบ เมื่อกระดานเต็ม คุณจะถูกย้ายไปอยู่ในกระดานที่หกในกระดานใหม่ เพื่อวนรับรายได้ในกระดานที่หกอย่างไม่รู้จบไม่จำกัดรอบ สิ่งที่เราแนะนำในตอนนี้ รีบศึกษาข้อมูลให้เข้าใจ และติดต่อสอบถามที่ปรึกษาเมื่อเกิดข้อสงสัย รีบเข้าร่วมกับเราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มาก่อนถูกบรรจุในกระดานก่อน คนที่มาทีหลังจะช่วยดันคุณให้ไปอยู่จุดสูงสุด เพื่อรับรายได้อย่างรวดเร็ว ผู้คนจำนวนมหาศาลจากทั่วโลกกำลังแห่กันมารวย แล้วคุณจะรออะไร เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูวิดีโอไปแล้ว รู้สึกตื่นเต้นไหมกับผมไหมครับ ผมเชื่อว่าในตอนนี้เนี่ยท่านอาจกำลังมีคำถามหรือข้อสงสัยเกิดขึ้นในใจมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะสงสัยอะไรไม่เข้าใจตรงไหน คุณจะได้รับคำตอบในเว็บไซต์แห่งนี้ครับ ไม่ว่าข้อมูลบริษัทสินค้าบริการการทำงานและการรับรายได้นะครับ คลิกดูให้ครบครับ มีปัญหาติดให้ติดต่อผู้แนะนำหรือที่ปรึกษานะครับ แล้วเจอกันใหม่พร้อมกับความสำเร็จข้างหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ